เสียงของความเงียบกำลังรอให้ใจของเราได้ยิน ในชีวิตของมนุษย์ เรามักวิ่งตามหาความสุขอยู่ไกลแสนไกล วิ่งหาความสำเร็จ วิ่งหาความมั่นคง วิ่งหาสิ่งที่คิดว่าจะเติมเต็มชีวิต แต่ยิ่งวิ่งมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความจริงที่ลึกที่สุดข้อหนึ่งของชีวิตก็คือ สิ่งที่เราตามหาอยู่ภายนอก แท้จริงแล้วอยู่ภายในเรามาตลอด ธรรมะในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของหัวใจมนุษย์ทุกคนที่กำลังมีลมหายใจอยู่ในขณะนี้ ธรรมะเรื่อง ไม่ต้องไปไกล บุญใหญ่เริ่มต้นได้จากใจที่รักษาศีล หลายคนเข้าใจว่า การสร้างบุญต้องมีเงื่อนไขมากมาย ต้องมีเวลา ต้องมีทรัพย์ ต้องมีโอกาส ต้องมีสถานที่ แต่ในความจริงของกฎแห่งกรรม บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เริ่มจากสิ่งภายนอกเลย มันเริ่มจากช่วงขณะเล็กๆ ในใจ ที่เราตัดสินใจจะไม่ทำความชั่ว ที่เราตัดสินใจจะหยุดเบียดเบียน ที่เราตัดสินใจจะรักษาความถูกต้องเอาไว้ในชีวิต ช่วงขณะนั้นเองคือการเกิดขึ้นของบุญ วันนี้ขอให้ท่านค่อยๆ วางเรื่องราวทั้งหลายลงก่อนสักครู่หนึ่ง วางความกังวล วางความเร่งรีบ วางความเหนื่อยล้าที่แบกมาทั้งวัน ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ ให้ใจค่อยๆ กลับมาอยู่กับตัวเอง เพราะบางถ้อยคำที่กำลังจะได้ยินต่อจากนี้ อาจไม่ใช่เพียงคำพูด แต่อาจเป็นกุญแจดอกหนึ่งที่เปิดประตูความเข้าใจชีวิตที่ท่านรอมานาน และเมื่อใจเปิด ธรรมะจะทำหน้าที่ของมันเอง โดยไม่ต้องพยายามเลย ในโลกของมนุษย์เรา คนส่วนมากวิ่งหาความสุขอยู่ตลอดเวลา วิ่งหาทรัพย์สิน วิ่งหาความสำเร็จ วิ่งหาการยอมรับ วิ่งหาความมั่นคง แต่ยิ่งวิ่งมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความจริงข้อหนึ่งของชีวิตก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราไปหา แต่เกิดจากสิ่งที่เราหยุดทำ หยุดทำความชั่ว หยุดทำในสิ่งที่ผิดศีล หยุดทำในสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่น และทันทีที่มนุษย์หยุดความชั่วได้ ใจก็จะเริ่มเบา ทันทีที่ใจเบา ความสงบก็จะเริ่มเกิด ทันทีที่ความสงบเกิด ปัญญาก็จะเริ่มปรากฏ นี่คือกระบวนการของบุญที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ หลายคนคิดว่าการรักษาศีลเป็นเรื่องยาก แต่ความจริงแล้วการรักษาศีลไม่ใช่เรื่องยากเลย สิ่งที่ยากคือ ใจที่ไม่อยากรักษาศีลต่างหาก ศีลไม่ใช่กฎของพระ ศีลไม่ใช่กฎของศาสนา ศีลคือกฎของธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ เมื่อเราฆ่า ใจเราจะหยาบ เมื่อเราโกหก ใจเราจะสั่น เมื่อเราเบียดเบียน ใจเราจะหนัก แต่เมื่อเราไม่ทำ ใจเราจะสะอาดขึ้นทันที นี่คือเหตุผลที่คนรักษาศีล ต่อให้ไม่มีเงินมาก แต่เขามักมีความสงบที่คนรวยบางคนไม่มี เพราะความสงบไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน ความสงบซื้อได้ด้วยความถูกต้องของชีวิตเท่านั้น ลองสังเกตดูให้ดี วันที่เราทำดี ใจเราจะโล่ง วันที่เราทำผิด ใจเราจะกังวล นั่นแหละคือเสียงของศีลในใจมนุษย์ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ศีลคือรากฐานของบุญทั้งหมด ถ้าไม่มีศีล บุญจะไม่มั่นคง เหมือนบ้านที่ไม่มีเสาเข็ม หลายคนทำบุญมาก แต่ชีวิตยังวุ่นวาย เหตุผลสำคัญก็คือ บุญไม่มีฐานศีลรองรับ การรักษาศีลที่บ้านจึงเป็นบุญที่ลึกมาก เพราะมันเกิดจากความตั้งใจจริง ไม่ใช่กระแสสังคม ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครรู้ แต่จักรวาลรู้ กฎแห่งกรรมรู้ จิตของเรารู้ บุญแบบนี้จึงแรงมาก เวลาคนอยู่บ้าน คือเวลาที่ตัวตนจริงปรากฏ เราเป็นคนอย่างไรจะเห็นชัดที่สุดตอนอยู่ลำพัง ถ้าอยู่คนเดียวแล้วยังรักษาศีลได้ นั่นคือศีลแท้ ศีลที่ไม่มีพยาน แต่มีสติเป็นพยาน และศีลแบบนี้จะเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง เมื่อศีลสะอาด ใจจะเริ่มนิ่ง เมื่อใจนิ่ง สมาธิจะเกิดง่าย การภาวนาไม่จำเป็นต้องรอเวลา ไม่จำเป็นต้องรอสถานที่ ไม่จำเป็นต้องรออารมณ์ดี แค่มีลมหายใจก็ภาวนาได้แล้ว หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ นี่คือการกลับบ้านของใจ มนุษย์ส่วนใหญ่หลงอยู่ในความคิดตลอดเวลา แต่ไม่เคยอยู่กับความจริงของปัจจุบัน การภาวนาคือการพาใจกลับมาปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความทุกข์จะลดลงทันที เพราะความทุกข์ส่วนมากไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ความคิดของเราเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น คนที่ภาวนาเป็นประจำ จะเริ่มเห็นว่า ทุกอย่างเกิดแล้วดับ อารมณ์ก็เกิดแล้วดับ ปัญหาก็เกิดแล้วดับ ความสุขก็เกิดแล้วดับ เมื่อเห็นความจริงนี้บ่อยๆ ใจจะวางเอง การวางไม่ใช่การฝืน การวางคือการเข้าใจ และความเข้าใจนี้จะเกิดได้จากใจที่สงบเท่านั้น ดังนั้น คนที่รักษาศีลและภาวนาอยู่บ้านกำลังสร้างบุญใหญ่โดยไม่รู้ตัว บุญที่ไม่ใช่แค่ในชาตินี้ แต่ส่งผลไปถึงอนาคต เพราะบุญที่เกิดจากจิตบริสุทธิ์ เป็นบุญที่มีกำลังมากที่สุด เมื่อมนุษย์เริ่มรักษาศีลได้จริงในชีวิตประจำวัน สิ่งแรกที่จะเปลี่ยนไม่ใช่โชคชะตาภายนอก แต่คือโลกภายในของตัวเอง ใจที่เคยร้อนจะเริ่มเย็นลง ใจที่เคยฟุ้งจะเริ่มนิ่งขึ้น ใจที่เคยหนักจะเริ่มเบาอย่างประหลาด เพราะศีลไม่ใช่เพียงการควบคุมพฤติกรรม แต่ศีลคือการจัดระเบียบพลังงานของจิต ทุกครั้งที่เราหยุดความโกรธได้ พลังงานความรุนแรงในจิตจะลดลง ทุกครั้งที่เราหยุดคำพูดที่ทำร้ายคนอื่นได้ พลังงานความหยาบจะค่อยๆสลาย ทุกครั้งที่เราหยุดความอยากที่เกินพอดีได้ ใจจะค่อยๆกลับเข้าสู่ความสมดุล นี่คือเหตุผลที่คนมีศีล แม้ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ความทุกข์ในใจจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะความทุกข์จำนวนมากของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากความขัดแย้งในใจตัวเอง คนที่ทำสิ่งไม่ถูกต้อง ลึกๆจะรู้สึกผิดอยู่เสมอ ความรู้สึกผิดนี้เองกลายเป็นแรงกดดันในจิตใต้สำนึก และแรงกดดันนั้นทำให้เกิดความเครียด ความกลัว ความระแวง บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า สาเหตุที่ชีวิตไม่มีความสุข ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เพราะใจไม่บริสุทธิ์พอจะรับความสุข เมื่อใจเริ่มสะอาดขึ้นด้วยศีล ความสุขเล็กๆ จะเริ่มปรากฏขึ้นเอง ความสุขจากการนั่งเงียบๆ ความสุขจากการหายใจลึกๆ ความสุขจากการไม่ต้องหลบซ่อนอะไร นี่คือความสุขที่ลึกกว่าความสนุก ความสนุกต้องมีสิ่งกระตุ้น แต่ความสุขจากศีลไม่ต้องมีอะไรเลย เพียงแค่เราเป็น ใจก็สบายได้ และเมื่อศีลเริ่มมั่นคง ขั้นต่อไปตามธรรมชาติคือ สมาธิ สมาธิไม่ใช่เรื่องลึกลับ สมาธิคือสภาวะที่ใจไม่กระจัดกระจาย ลองสังเกตชีวิตประจำวัน เวลาที่เรากังวลหลายเรื่องพร้อมกัน ใจจะเหนื่อยมาก แต่เวลาที่ใจอยู่กับสิ่งเดียว ความเหนื่อยจะลดลงทันที นั่นแหละคือหลักของสมาธิ คนที่รักษาศีลจะมีโอกาสเกิดสมาธิง่ายกว่าคนทั่วไป เพราะไม่มีความรู้สึกผิดมารบกวนใจมาก เมื่อใจเริ่มตั้งมั่น เราจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ คือความไม่เที่ยงของทุกอย่างในชีวิต อารมณ์ดีก็อยู่ไม่นาน อารมณ์ไม่ดีก็อยู่ไม่นาน ปัญหาที่คิดว่าใหญ่ ผ่านไปไม่กี่เดือนก็กลายเป็นเรื่องเล็ก ร่างกายที่เคยแข็งแรง วันหนึ่งก็อ่อนแรง คนที่เคยอยู่ใกล้ วันหนึ่งก็ต้องจาก เมื่อเห็นความจริงนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มปล่อยวางเองโดยไม่ต้องบังคับ และการปล่อยวางนี่เองคือประตูของอิสรภาพทางใจ มนุษย์ส่วนใหญ่ทุกข์เพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อยากให้คนอื่นเป็นอย่างใจ อยากให้ชีวิตไม่มีปัญหา อยากให้ทุกอย่างคงอยู่ตลอดไป แต่ธรรมชาติของโลกคือเปลี่ยนแปลง คนที่เข้าใจความจริงนี้จะทุกข์น้อยกว่าคนที่ต่อต้านความจริง การภาวนาจึงไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อเข้าใจโลกตามความเป็นจริง และเมื่อเข้าใจใจจะสงบเอง คนที่ภาวนาอยู่บ้านเป็นประจำกำลังฝึกทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข คนจำนวนมากอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีโทรศัพท์ ต้องมีเสียง ต้องมีสิ่งบันเทิง เพราะกลัวความเงียบ แต่ความเงียบไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือความคิดของเราเอง เมื่อเรากล้าอยู่กับความเงียบ เราจะเริ่มรู้จักตัวเองจริงๆ จะเห็นความกลัวของตัวเอง จะเห็นความอยากของตัวเอง จะเห็นความยึดติดของตัวเอง และเมื่อเห็นเราจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราจะค่อยๆเป็นอิสระ นี่คือกระบวนการเติบโตทั้งจิตวิญญาณ ไม่ต้องมีใครสอนมาก แค่มีสติรู้ตัวบ่อยๆ ชีวิตก็กลายเป็นการปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา เวลาทำงานก็รู้ว่ากำลังทำงาน เวลาโกรธก็รู้ว่ากำลังโกรธ เวลาเหนื่อยก็รู้ว่าเหนื่อย การรู้แบบนี้จะตัดวงจรความทุกข์ได้อย่างมหาศาล เพราะความทุกข์จะรุนแรงเมื่อเราหลงเข้าไปเป็นมัน แต่ถ้าเราเห็นมัน เราจะไม่จมกับมัน คนที่ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะเริ่มมีพลังใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ความอดทนจะเพิ่ม ความเมตตาจะเพิ่ม ความเข้าใจชีวิตจะเพิ่ม และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ปัญหาภายนอกอาจมีอยู่เหมือนเดิม แต่ความทุกข์ภายในจะลดลงเรื่อยๆ นี่คือบุญที่แท้จริง บุญไม่ใช่แค่ผลในอนาคต แต่คือการเปลี่ยนคุณภาพของจิตในปัจจุบัน คนที่มีบุญมากไม่ใช่คนที่มีเงินมาก แต่คือคนที่มีใจเบา ใจสบาย ใจไม่ติดค้าง เพราะไม่มีอะไรหนักเท่ากับใจที่แบกความผิด และไม่มีอะไรเบาเท่ากับใจที่บริสุทธิ์ เมื่อใจเบา ชีวิตจะเคลื่อนง่าย โอกาสจะเข้ามาง่าย ความสัมพันธ์จะดีขึ้น การตัดสินใจจะชัดเจนขึ้น เพราะจิตที่สงบมองเห็นความจริงได้แม่นกว่า นี่คืออานิสงส์ที่คนรักษาศีลและภาวนาจะค่อยๆ สัมผัสได้ด้วยตัวเอง และยิ่งทำต่อเนื่อง ผลยิ่งลึกขึ้น จนวันหนึ่ง เราจะค้นพบความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของชีวิต คือ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่อยู่ที่การอยากน้อยลง
และเมื่อความอยากลดลง สิ่งที่มนุษย์จะเริ่มค้นพบต่อไปก็คือ ความพอดีของชีวิต ความพอดีไม่ใช่ความไม่มี แต่คือการมีโดยไม่ทุกข์ คนจำนวนมากมีมากแต่ทุกข์มาก เพราะใจยังหิวอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่ฝึกใจด้วยศีลและภาวนา แม้มีไม่มาก แต่กลับรู้สึกพอได้ง่าย และคำว่าพอ คือทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุดในโลก เพราะคนที่พอเป็นจะไม่ตกเป็นทาสของความอยาก เมื่อไม่เป็นทาสของความอยาก ชีวิตจะมีอิสรภาพทันที อิสรภาพไม่ได้หมายถึงการทำอะไรก็ได้ แต่อิสรภาพคือการไม่ถูกครอบงำโดยกิเลสของตัวเอง มนุษย์ส่วนใหญ่คิดว่าศัตรูอยู่ภายนอก แต่ศัตรูที่แท้จริงอยู่ภายในใจ ความโลภ ความโกรธ ความหลง สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้มนุษย์เหนื่อยทั้งชีวิต และสิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่มีใครเอามาใส่ในใจเราเลย เราสร้างมันขึ้นมาเอง เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ชัดขึ้น เราจะเริ่มหยุดโทษโลก หยุดโทษคนอื่น หยุดโทษโชคชะตา แล้วเริ่มกลับมารับผิดชอบใจตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญญา ปัญญาในทางธรรมไม่ใช่ความรู้มาก แต่คือการเห็นความจริงของชีวิตตรงตามความเป็นจริง เมื่อมีปัญญา เราจะเริ่มเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นมากขึ้น คนที่เคยทำร้ายเรา เราอาจเริ่มมองเห็นว่า เขาก็กำลังทุกข์ คนที่เคยพูดไม่ดีใส่เรา เราอาจเริ่มเห็นว่า เขากำลังมีความกลัวบางอย่าง เมื่อมองเห็นแบบนี้ ความโกรธจะค่อยๆอ่อนลง และเมตตาจะค่อยๆเกิดขึ้นแทน เมตตาไม่ใช่การยอมให้คนเอาเปรียบ แต่เมตตาคือการเข้าใจความจริงของมนุษย์ ทุกคนล้วนอยากมีความสุข แต่หลายคนไม่รู้วิธีที่ถูกต้อง จึงทำผิดพลาด จึงทำร้ายกัน เมื่อเข้าใจแบบนี้ ใจเราจะเบาขึ้นมาก เพราะเราไม่ต้องแบกความแค้นเอาไว้
การให้อภัยคนอื่นจึงไม่ใช่การปล่อยเขา แต่คือการปล่อยใจเราเอง คนที่แบกความโกรธนานๆ เหมือนถือของหนักตลอดเวลา ยิ่งถือก็ยิ่งเหนื่อย แต่เมื่อวาง ความเบาจะเกิดขึ้นทันที นี่คืออิสรภาพอีกระดับหนึ่งของชีวิต และเมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่ลึกกว่านั้นอีก คือ ตัวตนที่เรายึดถือมาตลอดชีวิต ความคิดว่าฉัน ความรู้สึกว่าของฉัน ความเชื่อว่าต้องเป็นแบบฉัน สิ่งเหล่านี้เองคือรากของความทุกข์จำนวนมาก เพราะเมื่อมีตัวฉันมาก การกระทบกระเทือนจะเกิดง่าย คำพูดเล็กน้อยก็เจ็บ เหตุการณ์เล็กน้อยก็ทุกข์ แต่เมื่อฝึกใจไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ตัวตนก็เป็นเพียงความคิดชนิดหนึ่ง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเห็นแบบนี้บ่อยๆ การยึดมั่นจะค่อยๆคคลาย และความเบาสบายของชีวิตจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล คนที่ไม่ยึดตัวตนมาก จะไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ไม่ต้องแข่งขันตลอดเวลา ไม่ต้องเปรียบเทียบตลอดเวลา ชีวิตจะเรียบง่ายขึ้น ความเรียบง่ายนี่เองคือความสุขที่ลึกมาก มนุษย์จำนวนมากเหนื่อย ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจซับซ้อนเกินไป เมื่อใจเรียบง่าย ชีวิตจะเบาลงทันที และเมื่อเดินมาถึงจุดหนึ่งของการปฏิบัติ เราจะเริ่มเห็นความจริงของความสูญเสีย คนที่เรารัก วันหนึ่งก็ต้องจาก ร่างกายที่เราใช้ วันหนึ่งก็ต้องแตกสลาย ทรัพย์สินที่เราสะสม วันหนึ่งก็ต้องทิ้งไว้หมด เมื่อมองเห็นความจริงนี้ชัดขึ้น ความกลัวความตายจะค่อยๆ ลดลง เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า ชีวิตเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด และเมื่อความกลัวลดลง ความกล้าจะเพิ่มขึ้น เราจะกล้าทำความดีมากขึ้น กล้ารักมากขึ้น กล้าให้อภัยมากขึ้น เพราะรู้ว่าเวลาในชีวิตมีจำกัด คนที่ระลึกถึงความไม่เที่ยงเสมอ จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น ทุกวันจะไม่สูญเปล่า ทุกลมหายใจจะมีความหมาย และเมื่อปฏิบัติไปถึงระดับหนึ่ง เราจะเริ่มสัมผัสความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก แม้มีปัญหา ใจก็ยังสงบได้ แม้มีความไม่แน่นอน ใจก็ยังมั่นคงได้ นี่คือความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่ความมั่นคงจากทรัพย์สิน แต่เป็นความมั่นคงจากปัญญาในใจ และผู้ที่เดินบนเส้นทางศีล สมาธิ ปัญญาแบบนี้ แม้ยังไม่ถึงจุดหมายสูงสุด แต่ชีวิตก็เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ความทุกข์ลดลง ความสุขเพิ่มขึ้น ความหมายของชีวิตชัดขึ้น และใจจะค่อยๆเข้าใกล้อิสรภาพมากขึ้นทุกวัน
และเมื่อเดินมาถึงช่วงหนึ่งของการปฏิบัติ มนุษย์จะเริ่มมองชีวิตต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เคยสำคัญมาก จะเริ่มสำคัญน้อยลง สิ่งที่เคยมองข้าม จะเริ่มมีคุณค่าขึ้นมาอย่างประหลาด เราจะเริ่มเห็นว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใหญ่ของชีวิตเลย แต่มันอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดา ช่วงเวลาที่ได้นั่งเงียบๆ ช่วงเวลาที่ได้หายใจอย่างรู้ตัว ช่วงเวลาที่ใจไม่มีความโกรธ ไม่มีความอยาก ไม่มีความกลัว ความธรรมดาแบบนี้เองคือความสงบที่ลึกที่สุด และความสงบนี้ไม่ได้ต้องสร้างขึ้น มันมีอยู่แล้วในใจมนุษย์ทุกคน เพียงแต่ถูกความคิด ความกังวล และความยึดติดบดบังเอาไว้ เมื่อเราค่อยๆวางสิ่งเหล่านั้นลง ความสงบเดิมแท้จะปรากฏขึ้นเอง เหมือนน้ำที่ใสอยู่แล้ว แต่ขุ่นเพราะมีตะกอน เมื่อหยุดคนตะกอนจะค่อยๆนอนลง ความใสก็จะกลับมาเอง ใจมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน และเมื่อใจเริ่มสงบลึกขึ้นไปอีก เราจะเริ่มสัมผัสความสุขอีกชนิดหนึ่ง ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งอะไรภายนอก ไม่ต้องมีคนชม ไม่ต้องมีคนรัก ไม่ต้องมีทรัพย์สินมาก เพียงแค่มีใจที่สงบก็เพียงพอแล้ว คนที่เคยสัมผัสความสุขแบบนี้ จะเริ่มเข้าใจว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราอาจกำลังวิ่งหาสิ่งที่ไม่จำเป็นมากเกินไป เราเหนื่อยเพราะแบกมากเกินไป เราเครียดเพราะอยากมากเกินไป เราเจ็บเพราะยึดมากเกินไป แต่เมื่อวางลง ความเบาจะเกิดขึ้นทันที และความเบานี้เองคืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจากความกลัว อิสรภาพจากความคาดหวัง อิสรภาพจากความยึดติดในตัวตน เมื่อใจเป็นอิสระ โลกภายนอกจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่สำคัญมากแล้ว เพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับโลก แต่ขึ้นอยู่กับใจ คนที่เข้าใจตรงนี้จะไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนจึงจะมีความสุข จะไม่ต้องรอให้ปัญหาหายหมดก่อนจึงจะสงบ เพราะแม้ในวันที่ชีวิตยังไม่พร้อม ใจก็พร้อมสงบได้ นี่คือพลังของการปฏิบัติธรรม และเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิต เราจะเริ่มเห็นความจริงที่ลึกมากข้อหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหลายที่เคยเกิดขึ้น ทั้งสุขและทุกข์ ล้วนเป็นครูของเรา ความผิดหวังสอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง ความสูญเสียสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต ความเจ็บปวดสอนให้เราเติบโตภายใน ถ้าไม่มีประสบการณ์เหล่านั้น เราอาจไม่เคยมองหาธรรมะเลยก็ได้ ดังนั้น แม้ความทุกข์ก็มีคุณค่าในแบบของมัน มันพาเราเข้ามาใกล้ความจริงมากขึ้น และเมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มยอมรับชีวิตได้มากขึ้น ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญา เพราะสิ่งที่ต่อต้านความจริงจะสร้างความทุกข์เสมอ แต่สิ่งที่สอดคล้องกับความจริง จะนำความสงบมาให้เสมอ และเมื่อใจสงบลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง เราจะเริ่มสัมผัสความว่างบางอย่าง ความว่างที่ไม่ใช่ความไม่มี แต่เป็นความไม่มีความยึดมั่น ไม่มีความจำเป็นต้องให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ ไม่มีความจำเป็นต้องให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ เพียงแค่เป็นไปตามเหตุและปัจจัย ใจก็ไม่ทุกข์แล้ว ภาวะแบบนี้เอง คือความเบาสูงสุดที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ในชีวิต และนี่คือจุดที่เราจะเริ่มเข้าใจคำว่า การปล่อยวางอย่างแท้จริง ไม่ใช่การฝืนปล่อย แต่เป็นการวางเพราะเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วมันจะวางเอง เหมือนมือที่เคยกำแน่น เมื่อรู้ว่าไม่จำเป็นต้องถือ ก็คลายออกเองโดยธรรมชาติ
สุดท้ายแล้วในชีวิตของมนุษย์ สิ่งที่เราตามหามาตลอด อาจไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่คือความสงบในใจที่แท้จริง ความสงบที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องรอให้ใครมอบให้ แต่เกิดขึ้นได้จากการที่เราใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง การรักษาศีลคือการทำให้ชีวิตไม่สร้างบาดแผลเพิ่ม การภาวนาคือการเยียวยาบาดแผลที่เคยมี เมื่อสองสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ใจมนุษย์จะค่อยๆกลับคืนสู่สภาพเดิมของมัน คือความบริสุทธิ์ เราไม่ได้ต้องกลายเป็นคนพิเศษ ไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่ค่อยๆลดความผิดพลาดลง ค่อยๆเพิ่มความรู้ตัวขึ้น ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปแล้ว บุญที่แท้จริง ไม่ใช่ตัวเลขของสิ่งที่เราทำ แต่คือคุณภาพของจิตที่เรากำลังเป็น ถ้าใจสะอาดขึ้น นั่นคือบุญ ถ้าใจเมตตาขึ้น นั่นคือบุญ ถ้าใจปล่อยวางได้มากขึ้น นั่นคือบุญ และบุญแบบนี้ไม่มีใครแย่งไปจากเราได้ ไม่ขึ้นอยู่กับสถานที่ ไม่ขึ้นอยู่กับเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับทรัพย์สิน เพราะมันเกิดขึ้นที่ใจ ไม่ต้องไปไกลเลย เพียงแค่ในวันที่เราหยุดทำร้ายใคร ในวันที่เราพูดดีขึ้นอีกนิดหนึ่ง ในวันที่เรารู้ทันอารมณ์ตัวเองได้เร็วขึ้น วันนั้นเองบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว
ชีวิตของคนเราสุดท้ายไม่ได้วัดกันที่สิ่งที่มี แต่วัดกันที่ความเบาของใจ วันที่เราต้องจากโลกนี้ไป ไม่มีใครเอาทรัพย์สินติดตัวไปได้ แต่สภาพจิตจะติดตัวเราไปเสมอ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรดูแลในชีวิต ไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือใจของเราเอง ถ้าใจดี ชีวิตก็ดี ถ้าใจสงบ โลกก็สงบ และเมื่อถึงวันหนึ่งที่ลมหายใจสุดท้ายมาถึง คนที่ได้ฝึกใจมาตลอดชีวิต จะไม่รู้สึกเสียดายมากนัก เพราะเขาได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว คือการใช้ชีวิตอย่างไม่ทุกข์เกินจำเป็น ขอเพียงเรายังมีลมหายใจอยู่วันนี้ ทุกอย่างยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ศีลเริ่มได้ทันที สติเริ่มได้ทันที ความดีเริ่มได้ทันที และบุญใหญ่ก็เริ่มได้ทันทีเช่นกัน ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษ เพราะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิต คือตอนนี้ ขอให้ธรรมะที่ท่านได้รับฟังในวันนี้ ค่อยๆ ซึมลงสู่ใจ กลายเป็นความเข้าใจ กลายเป็นพลังใจ และกลายเป็นแสงสว่างในเส้นทางชีวิตของท่าน อย่างเงียบๆ แต่มั่นคง ตลอดไป ผลบุญใดที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรมในวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีความเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ขอให้ทุกดวงจิตได้รับส่วนบุญนี้ และคลายจากความทุกข์ ความลำบากทั้งปวง ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญในศีล สมาธิ ปัญญา และเข้าถึงความสงบที่แท้จริงด้วยเทอญ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอให้ธรรมะที่ท่านได้รับฟัง ไม่ได้จบลงเพียงแค่เสียงที่ผ่านหู แต่ค่อยๆ ซึมลึกลงไปในใจ กลายเป็นความเข้าใจ กลายเป็นพลังใจ และกลายเป็นแสงสว่างในเส้นทางชีวิตของท่าน ขอให้ทุกก้าวของชีวิตต่อจากนี้ มีสติคอยนำทาง มีศีลคอยคุ้มครอง และมีปัญญาคอยรักษาใจ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยใจจริง ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญในธรรม และมีใจที่สงบตลอดไป